อันนี้ก็ ตรงบริเวณที่เกิดปัญหานะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เบื้องต้นนะครับตรวจสอบพบที่สายแบตนะครับ สายแบต มีความร้อนนะครับ ตอนนี้ก็ ลงมาพัก ที่ชั้น2นะครับ หลังจากที่ทำการ เสียบ MT4 กลับเข้าไปในตำแหน่งแล้วนะครับก็เดี๋ยวต้องลงไปดูนะครับว่า PV String 2 จะมาไหม ถ้าใครแบบ ขึ้นไปแล้วรู้สึกว่ามันร้อนมากนะครับก็ลงมาพักกันด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพ กันดีๆนะครับทุกๆคน ใส่ถุงมือก่อน ร้อนมากเลยวันนี้ โอเคครับ นี่ครับตอนนี้ก็ทำการ ตัดเจ้าตัวปัญหาออกไปแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่แน่นนะครับ นี่ตัดออกเลย นะครับ นี่ใส่กลับไปที่เดิมแล้วนะครับ ตอนนี้แรงดันมาตรวจสอบแรงดันกันนะครับว่าที่หายไป แต่แรกเริ่ม ตอนนี้กลับมาแล้วหรือยัง แรงดันมาแล้วนะครับตอนนี้ ตรวจสอบแล้วก็อยู่ที่600 โวลต์พอดี ช็อตทีสะดุ้งนะฮะ ใครว่าไฟ DC ไม่อันตรายนะฮะ600 โวลต์ เอานิ้วจิ้มดูนะฮะ ดู แขนชาเลย โอเคครับ ตรวจสอบเสร็จ ไม่ค่อยถนัดเลยมือเดียวคนเดียวนะครับเดี๋ยว มาดูตอนเสร็จกัน มาตรวจสอบนะครับที่ PV นะครับ PV1 นะครับแรงดันมาแล้วนะครับอยู่ที่579 โวลต์นะครับ PV2 มาที่597 โวลต์นะครับ ปัญหาตรงนี้ก็คือไม่มี แบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวเราอาจจะต้องใช้ฟังก์ชันนะครับ System Work Mode นะครับในการช่วยเหลือ ลูกค้าไปก่อนนะครับ To Grid นะครับ ตัวนี้ Set up ไว้เป็น On Grid นะครับ On Grid ก็ to CT โอเค เบื้องต้นนะครับ System Work Mode นะครับแก้เป็น Zero Export to CT นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าทำแล้วมันจะเป็นอย่างไร Mob Use นะครับ ก็ตั้งไว้ปกติ ไม่ ตั้งไว้ก่อนนะครับ No bat นะ ตอนนี้ขึ้นเครื่องขึ้น alarm นะครับ Basic Setting นะครับ เอาบีบออกคลิกถูก ก็จะเงียบ นะครับตอนนี้แผ่น PV ผลิตอยู่ที่ 4.6 นะครับ ไฟบ้านใช้งานอยู่ที่ 4.7 ก็ดึงโหลดการไฟฟ้าเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ก็ ภาพรวมตอนนี้ก็คือแก้ไขให้ลูกค้าใช้งานได้ก่อนนะครับ เพราะว่าเกิดปัญหานะครับตรงนี้